สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ค่ะ เช้าๆนะคะ อาหารของเราคือ มะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้วสุกแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะ ก้นเหลืองๆแบบนี้ แสดงว่าข้างในสุกแล้ว นี่ค่ะ ม่วงแก้ว เราจะมากินลูกนี้เนาะ ลูกใหญ่ ความอร่อยของมะม่วงแก้วตัวนี้เหรอคะ ก็คือจะเห็นว่าเห็นไหมคะ ข้างนอกมันจะเป็นเขียวๆเนาะ เหมือนมันจะเขียวๆ อันนี้ใหม่ๆนะยังไม่ผ่านการบีบ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปาดให้ดูข้างใน อันนี้เรากินเองนะคะ ไม่ต้องใช้ถุงมงถุงมือหรอก นี่ค่ะ ปาดดู จึ๊บ นี่ความน่ากินของเขาเห็นไหมคะ ข้างในนุ่มๆหวานๆ ข้างนอกกรอบๆ อืม อย่างแซ่บ ซื้อกิโลห้าสิบบาทเอง